สบายดีมือนี้มาพอกับนางซองผู้สาวฝั่งของมือนน้นางสิพ้าพี่นองมาเห็ดต้มเป็ดกินเนาะลาบเป็ดต้มเป็ดเนาะพี่นองสองเมนูในคลิปเดียวเลยเนาะอันนี้ก็สิเป็นส้นเป็ดนะเนาะเป็นอกเป็ดอันนี้เอาไว้ลาบอันนี้ก็สิเป็นพวกเคื่องใน ตับแล้วก็กึนเนาะเอาไว้ใส่ละฮ่าแต่ฮาสีน้ำไปต้มแล้วก็ซีมีพวกกระดูกอันนี้ก็เป็นกระดูกพวกปีกพวกกระดูกขางพวกขาฮาสีเอาไปต้มอันนี้เนาะเื่องในฮากัสีต้มไปเลยเพราะว่าฮาสีบวเอามาขัวส่วนเนื้อเป็ดเนาะไผสีต้มแล้วจังเอามาราบก็ได้แต่มือนี้นางสีบวต้มนางสีเอามาซอยแล้วก็เอาไปขัวเนาะนางสีต้มแต่เื่องในมือนนี้โอเคขั้นตอนต่อไปฮาไปบึงเคื่องต้มกันเลย มาบบดน,นี้เขาก็าบิเงเครื่องต้มกันเนาะเครื่องต้มเขาก็สิมีหัวซิงไคใบมะขี่หูดขามะขามแล้วก็เกลือ น้ำปลาเดกแป้งนัวเนาะเขาก็สชิใส่ซัมี่เรื่องต้มเฮาโอเคบัดนี้เขาก็ไปเบิ่งเครื่องลาบกันเลยหลังจากที่เบิ่งเครื่องปุ้งต้มไปแล้วเนาะอันนี้เขาก็สิมาเบิ่งเครื่องปุ้งลาบเครื่องปุ้งลาบเขาก็สิมีปลาเดกหมักนาวหอมบัวซอยเนาะหัวหอมแดงอ่ะซอยแล้วก็ขาซอยไปมะกรูดซอยกระเทียมสาบผิกผงเขาขว่วแป้งนัวแล้วก็มีน้ำปลาเนาะเรื่องปุ้งลาบเขาก็มีซํานี่เนาะโอเคบัดนี้เขาก็สิไปต้มกันก่อนเนาะขั้นตอนแรกไปเบิ่งกันเลยมาบัดนนี้หหลงจาากมฝเะ ข้ากกจะิใส่เครื่องต้มลงไปเกลือข่าตะาไคร้ใบมะกรูดแล้วก็มะขามเปียกแล้วก็ใส่เป็ดลงไปเนาะเต็มเหมาะแล้วก็ซีมีขา้าวสารน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องนั่งลืมแนะนำไปเนาะใส่ลงไปเลย แล้วก็ป้าให้เขาฝดให้เขาซุกหนให้เรื่องในเขาซุกเขากระซิเสือเอาเครื่องในมาซอยระหว่างนั่งถาต้มเป็ดน,นั่งกระซิไปซอยสินเป็ดถาเนะ มาพี่น้องหลังจากห้าซอยเป็ดแล้วแล้วเนาะหฮาก็สิเอามาขอัวไผ่สิต้มก็ได้เนาะเนื้อเป็ดคือนางบอกไปต้นคลิปเนาะเอาตามสะดวกสิต้มหรือสีขูัวก็ได้เฮาก็ใส่ใบมะกี่หู้วก็กระเทียมลงไปขวัวพร้อมกันเนาะความหอมขูัวให้เนื้อเป็ดเฮาซุกขูัวไปเรื่อยๆเยนาะ ล้วนไปเรื่อยเนาะเฮาบ่ต้องใส่น้ำเด้อพี่น้องเดี๋ยวน้ำมันเป็ดกระสิออกมาเองเห็นบ่นี่นี่พี่น้องขว,มา, ét, า,วา,าม ét, ออาเป็ดเขาซุกเลยเนาะบานนี้เน้านามเป็ดออกเขาบม่ได้อยากเติมน้ำได้นี่ค่ะบัานนี้เขากระสิปิดไฟเนาะ แล้วกระิทําการปรุงกันเลยบาทใส่เครื่องในตุ่มลงไปใส่ขาซอยลงไปเนาะแป้งนัวผิกค่วมเพ็ดกร็แลละแต่หมักเนาะแต่เพ็ดเพ็แน่กระแซบลาบข้าวขัวนำปลาแดก ใส่น้อยหนึ่งก่อนเนาะเฮาตัางซีมหัวผักบัวแดงซอยเนาะใส่เลยใส่ละลายหแหงแซ่บบัดนี้ก็คนห <c oughs> มักรสชาติได้กับปุ้งเอาแหละพี่น้องเอ้ยเ <c oughs> ครื่องปุ้งก็มีซ้ําที่เห็นเนาะแล้วก็ผักบัวหัวหอมเฮานี่แหละ <c oughs> หอมหอม <c oughs> มันมันเป็ดก็ได้ <c oughs> คนให้เครื่องปุ้งเข้ากันแล้วก็ซิมเบิเงเนาะ <c oughs> ซิมเบิ่งก่อนเนาะถ้าว่ามันจืดมันจ้างนางจังสิเติมน้ำปลาเนาะพี่น้องอืชิมก่อนมาพี่น้องหลังจากซิมเลยเฮาก็สิใส่น้ำปลาเนาะมักนาวเปียงหนึ่งพอนางบ่มักสมใส่เอาแต่ความหอมซื่อๆเนาะอ่ะพี่น้องขั้นตอนสุดท้าย ผักบัวเนาะแล้วก็ผักหอมปอมซอยหรือว่าต้นหอมผักซีคนไทยเอื่นก็ได้แลกวก็พักเสริมพลังเนาะหรือว่าผักหอมหละบ,บานเฮานี่แหละนางเอามาต่ลาวนางปลูกไว้เนื้ออยู่ช้องต้นตัดปอดเพิ่มวลมหอมหอม,หอมพี่น้องเอ้ยหนึ่งขันี้ววันห้อนเนาะพี่น้องเห็นบ่ในส่วนของลามเห่าก็แล้วและเนาะบาทนี้เขากับชไวเบ่งในสวนของต้มกันต่อ ต้มแล้วเขาจะมาตักเสือพร้อมกันเนาะมาพี่น้องตุ่มเป็ดฮาบัตเขาก็สิมาปรุงต่อเนาะเปื่อยแล้วแหละหลังจากเขาเห็ดลาบแล้วเขาก็สิมาปรุงตุ่มเป็ดแป้งนัวเนาะน้ำปลาแดกสูตรนางสีใส่น้ำปลาแดกเนาะโอเคพี่น้อง นี่เนะาะหลังจากเฮาปรุงแล้วเฮาก็ซิมรสชาติเอาได้แล้วล่วะค่สิปิดแก๊สเนาะเพราะว่ามันเปื่อยแล้วเนาะรสชาติก็โอเคแล้วขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็ผักหอมเนาะผักบัวหัวหอมเฮานี่แหละใส่ลงไปพร้อมตักเสิร์ฟบ,บาดนีเดี๋ยวนางสิตักใส่ถ้วยเสิร์ฟพร้อมลาบเป็ดเนาะสิบ,บ่ทาข้าวเหนียวเพราะว่าข้าวเหนียวเฮาก็น,กน,นึ่งโอเคไปเบิ่งกันเลย เนื้อพี่น้องอันนี้ก็คือต้มเป็ดฮาวเนาะตักเสิร์ฟเรียบร้อยแซบแซบแล้วก็ซิมีลาาเป็ดเนาะใส่จานเสิร์ฟก็มีลูกโดดเนาะเอาไว้กัดสําหรับผูหมักกินเผ็ดเนาะพักเข้ากับซมีสะเดาลูกอเนาะลูกโดดเอาไว้กัดแล้วก็พักสลัดอันนี้เขาเรียกพักกันหินบ่แซบกบมักเคือเนาะพักกะแรียกแต่เข้าหมักเนาะไปหมักพักยังกะสามารถเอามากินได้เนาะสาหรับนางกะหาได้สานี่เหมือนนี้เนาะสําหรับข้าวเหนียวกนหนึ่งอยู่เนาะ โอเคมือนีกับข้าวเฮากันเล้วแล้วเนาะนี่ข้าวเหนียวเ,เห็นบอกยังบบทันสุกเมนูมือนีกะเห็ดให้พี่น้องเบิ่งสำานีเนาะสามารถเอาไปทำตามได้เด้อพี่น้องรับรองว่าแซบแน่นอนกินได้แน่นอนเนาะโอเคสำหรับเมนูนี้นางกระอฝากให้พี่น้องซอยกดไลค์กุแช่ไหนเด้อถ้าใครอยากให้นางเห็ดเมนูใดกับเม้นมาได้เนาะนางว่างและหาวัตถุดิบได้นางกระสิเห็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมือนีก็สิคอโตลาไปก่อนเนาะบายบายสบายดี